สวัสดีครับทุกคนชัยมารีนมาพบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เป็นวันดีนะครับผมอ่าพี่ๆทหารมาเยี่ยมเราอีกแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเพื่อนๆครับจำได้ไหมครับพี่ๆนะครับก็คือครั้งที่แล้วอ่าที่เราทำอ่าหน่วยกู้ภัยทางน้ำใช่ไหมพี่ตอนนั้นอ่าพี่อยู่หน่วยไหนนะตอนที่ครั้งที่แล้วอ่ะ
ครับ ครับ อยู่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักครับมณฑลทหารบกที่
อ่า
สามสิบห้า จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
อ่าอุตรดิตถ์นะครับผมวันนั้นเป็นหมวดปาล์มนะครับผมที่มาอ่าก็เอาเรือกู้ภัยของเรานะครับผมเรือยางนะครับกู้ภัยไปช่วยคนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอ่า หน่วยใหม่นะหมู่เนาะ
ครับ
คือท่านผอนะครับต้องบอกก่อนว่าท่านผอ อ่าเป็นผู้นำนะครับแล้วก็มีความคิดที่อยากช่วยคนคือท่านผอนะครับผม อ่าเราคุยกันตลอดว่าอ่าเราอยากช่วยคนและก็แนวความคิดของเราอ่ะมันจะตรงกันนะครับผมและวันนี้ท่านผอก็มีแนวคิดใหม่ใช่ไหมพี่ว่า
ใช่ครับ
อยากจะสร้างขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งทีม
ใช่ครับ
อ่าแล้วทีมเนี้ยอยู่ที่ไหนพี่
ครับ เดี๋ยวต้องเกริ่นก่อนนะครับ คือตอนแรกเนี่ย เราอยู่ที่ โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเราเป็นชุดเรือชุดเดียวของกองทัพภาคที่สาม
อ่า ครับ
ครับ ซึ่งท่านผอเนี่ยมีความคิดเห็นเรื่องนี้มานานแล้วแล้วว่าอยากให้มี ชุดเรือเนี่ยเพิ่มเพื่อที่จะคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันในในพื้นที่ภาคเหนือเรา
อ่า ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นเป็นเป็นโอกาสดีครับ
อืม
เพราะว่าท่านย้ายมาที่ตากนะครับ
อ่าอ๋อย้ายมาจังหวัดตากนะครับผมอ่า
จังหวัดตากครับ เป็นเป็นโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการครับมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ครับก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะสร้างทีมเรือเพิ่ม
อ่า
เพื่อช่วยเหลือสนับสนุน
ครับ
หน่วยทหารกันเองครับ อย่างถ้าพี่ชัยออกเนี้ยสามารถร้องขอหรือว่าสนับสนุนกันได้ในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียง
ครับ
อย่างโรงพยาบาลค่ายเราก็จะรับผิดชอบพื้นที่จังหวัดตาก
อ่า
ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี จังหวัดกำแพงเพชรนะครับในจังหวัดข้างเคียง
อ๋อตากแล้วก็กำแพงครับ
แล้วก็ส่วนจังหวัดสุโขทัยเราก็ใกล้เคียงเหมือนกันเราก็สามารถสนับสนุนได้เมื่อมีการร้องขอ
ครับอ้าวแล้วในกรณีที่ชาวบ้านสมมุติเนาะเอาง่ายๆเลยแบบแม่น้ำเมยอะพี่ตากอะครับเดือดร้อนเงี้ยแล้วเราสามารถมาร้องขอที่ที่ค่ายได้ไหมหรือว่าไปที่ไหนหรือยังไง
ครับ ครับผม จริงๆ จริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าถ้าเกิดว่าเป็นสถานการณ์ในพื้นที่ที่รับผิดชอบอยู่แล้วอะ
อ่า
เราจะมีทีมคอยติดตามสถานการณ์อยู่แล้วครับ
อ๋อ
คือจริงๆแล้ว ชาวบ้านอ่ะไม่ต้องร้องขอเลยเดี๋ยวพวกเราจะไปหาถ้าเกิดได้ถ้าเกิดว่ามีความเดือดร้อนปุ๊บเดี๋ยวเราเข้าไปทันทีเลยใช่ครับใช่ครับเพราะว่าทีมเราสร้างมาเพื่อต้องการดูแลประชาชนจริงๆอยู่แล้วใช่ครับ
อ๋อ ออกเลย อ๋อ ครับ เฮ้ยผมว่าที่จังหวัดตากเนี่ยสำคัญเพราะว่าผมเห็นเคยเห็นน้ำท่วมนะพี่จังหวะแบบน้ำแรงมากเลยอะครับ
ครับ ครับ
อ่าแถวตลาดแถวแถวผมเคยเห็นนะข่าวก็ก็ดีนะผมว่าไปตรงนั้นนะครับ
ครับ
เอ่อคราวเนี้ยพี่แล้วแล้วแล้วตอนเนี้ยเราจะสร้างหน่วยใหม่ของเราเนี่ยวันที่เท่าไหร่อ่าและภารกิจหลักคืออะไรพี่
คือตอนนี้ครับ
อ่า
เรากะจะเปิดตัวนะครับเรือเราในวันสถาปนาหน่วยครับพอดีเลย
วันสถาปนา
วันที่ครับวันที่สิบสอง
สิบสองสิบสองอะไรพี่
กุมภาพันธ์นี้เลยครับ
สิบสองกุมภาที่จะถึงนะครับทุกคน
เนี่ยใช่ครับ ก็จะเปิดตัวเป็นทีมเรือ
อ๋อ อ่า
ครับแต่ว่า skill ในการทำงานเนี่ยก็จะต้องค่อยๆเรียนรู้ ทีละ step ไปครับหมายถึงคนที่กำลังเข้าทีมใหม่
ครับ
ครับ
จะสร้างทีมใหม่ทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โอเค
ก็อาจจะใช้เวลาสักแป๊บนึงในซึ่งในช่วงนี้ก็คืออาจจะยังไม่มีสถานการณ์
อ่า ครับ
เพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในในห้วงหน้าฝนครับหรือน้ำหลาก
ครับ ด้วยการเตรียมตัวไว้ผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าผมเคยพูดมาตลอดนะเพื่อนๆว่าอย่ารอให้มีวิกฤตครับแล้วค่อยซื้อเรือไม่มีทางทันครับอ่าเพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับหน่วยนี้นะครับผมก็เลยอยากสนับสนุนนะครับก็คือเดี๋ยวก็จริงๆแล้วก็อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำเพื่อนๆให้รู้จักกับหน่วยทหารอ่าเพราะว่ายังไงคือ ช่วย โดยไม่มีข้อแม้แน่นอนครับนะฮะคือ ทำไมผมถึงถึงติดตามหน่วยนี้มาและก็สนใจในหน่วยนี้นะครับเพราะว่าผมเห็นการทำงานของเขาแล้วนะครับ จากที่ผ่านมาพี่พี่เคยทำหน่วยเก่าเนี่ย
ครับ
อ่ากี่ปีแล้วอ่ะ
ก็ประมาณ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วครับที่หน่วยเก่านะครับ
ครับแล้วแล้วพี่เห็นอะไรบ้างว่า หรือต้องการอะไรเพิ่มหรือว่าอยากให้หน่วยเรือพวกนี้มีอะไรที่มันประเทศเราที่ให้มันดีขึ้นอ่ะพี่
คือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเกิดสถานการณ์น้ำท่วมนะครับซึ่งซึ่งซึ่งไม่อยากให้มันเกิดนะ
ครับ อ่า
คือสำคัญเลยคือวิธีการจัดการบริหารทีมที่ดีครับหมายถึง
อ่า
การสั่งการว่า เข้าเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับต้องมีการสื่อสารที่ดีซึ่งปัญหาหลักๆที่พบเลยก็คือการสื่อสาร
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดน้ำท่วมแล้วระบบทั้งหมดจะถูกตัดทิ้งทันทีครับ
น้ำไฟ
ใช่ครับใช่ครับก็จะยาก
โทรศัพท์แบตหมด
ยากในการสื่อสารหน่อยซึ่งวิทยุที่ใช้ก็อาจบางทีอาจจะส่งไม่ถึงบ้างไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ย
อืมเหรอครับ
ก็จะเป็นปัญหาตรงนั้นก็ถ้าปรับปรุงตอนนี้กำลังคิดค้นท่านผอก็มีแนวทางคิดค้นเรื่องระบบ จี พี เอส ติดตามทีมตัวเองเนี่ยว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดทีมส่งทีมออกไปแล้วอ่ะ
อืม
เราจะสามารถรู้พิกัดทีมได้ยังไงว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งผมเนี่ยเคยไปที่อ่ะล่าสุดเลยก็คือที่ที่อำเภอทองแสนขันนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์ปีนี้ก็หนักหน่วงกันอุตรดิตถ์
อ๋อ ครับ ครับ ล่าสุดนั่นเหรออ๋อครับ
ใช่ครับล่าสุดนี่แหละ ก็ ไปช่วยคุณตาคนหนึ่งที่ท่านเขาเลี้ยงเลี้ยงวัวอยู่กลางกลางนา
ครับ
ซึ่งคือไกลจากจาก
ชุมชนอะ
ชุมชนมากใช่ครับแล้วคือท่วมหมดเลย
ครับ
แล้วก็ประมาณสองวันละไม่ได้กินข้าวกินน้ำอะไรเงี้ย
อ้าว
ลูกก็มาติดต่อลูกสาวมาติดต่อว่าทำยังไงดีอะไรเงี้ยให้ไปช่วย
ครับ
ก็เราก็เลยตัดสินใจเข้าไปเลยซึ่งระยะทางการขับเรือไปนะครับพี่ประมาณ
อ๋อ
ห้าถึงหก โล
ครับ
อ่าก็ผมก็ว่าค่อนข้างไกลเหมือนกัน
ครับ
แล้วการสื่อสารก็ขาดไปเลยทีนี้ก็
อ๋อ
หน่วยก็ติดต่อไม่ได้คือกองกองอำนวยการเรากับเรือก็ขาดการติดต่อก็เลยไม่รู้ว่าภารกิจจะเป็นยังไงจบเมื่อไหร่เนี่ยตรงนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นจุดด้อยของเราอยู่ครับ
ครับ อืม อืมจริงๆผมก็อยากให้แบบเอ่อประเทศไทยมีหน่วยแบบนี้เยอะๆนะจริงๆถ้าเกิดผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะครับ <laughs> จะไปสร้างหน่วยทหารนี่ให้ทั่วประเทศทั่วภาคเหนือก่อนก็ได้นะผมมีกำลังหรือว่าผมมีมีเพื่อนพี่น้องนะครับที่มีแนวคิดอ่าเหมือนกันอย่างเงี้ยครับเราเราสร้างเครือข่ายผมว่าแบบนี้น่าจะมั่นคงและก็แข็งแรงมากกว่าเนาะเพราะเราโฟกัสที่การช่วยประชาชนเป็นหลักอย่างเงี้ยครับอ่าเบื้องต้นก็เดี๋ยวเอ่ออ๋อเดี๋ยวผมนึกออกแล้วผมว่าอ่ะ นี่เดี๋ยวผมจะฝาก <laughs> อันนี้ให้ท่านผอหน่อยเอาไปลองดูไอเนี่ยเฮ้มันไว้ครอบใบพัดนะ
ครับ
เออครอบใบใบพัดแล้วก็ผมมามองนะช่วงที่เราฝึกอ่ะบางทีน้องๆทหารลงไปอยู่ในน้ำที
ป้องกันอันตรายใช่ไหมครับ
อ่าเผื่อเดี๋ยวไปโดนแข้งโดนขาเขาไอ้ไอ้นี่ก็อาจจะ จากหนักเป็นเบาได้
ได้ครับ
เออพี่ก็ลองใส่นี่ดูอันนี้ฝากให้ท่านผอนะครับผม <laughs> ของขวัญจากบางบอนครับ <laughs> อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็เดี๋ยววันนี้อ่าฝากหน่วยไหนนะพี่ค่ายไหนนะเอาอีกทีดังๆชัดๆไปเลย
ครับ เป็นโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการนะครับมณฑลทหารบกที่สามหนึ่งศูนย์ครับ
อ่า
ก็พอเดี๋ยวสร้างทีมแล้วพร้อมรับใช้พี่น้องประชาชนทั่วพื้นที่เลยครับภาคเหนือขอให้ถ้าเกิดว่าที่ไหน ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับเราจะพยายามสร้างทีมให้พร้อมกับการที่จะต้องลงไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนแน่นอนครับ
ครับผมก็ผมนะครับก็ประชาชนคนหนึ่งนะก็ต้องเดี๋ยวขอบคุณพี่ๆทหารนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
อ่าแทนพี่น้องประชาชนภาคเหนือหรือทั่วประเทศด้วยที่ทหารไม่ทิ้งประชาชนนะครับผมอ่าเลือดสีเขียวเรามันเข้มแข็งอยู่แล้วครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Thai Marine ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทหารอีกครั้งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ